อืมก็เคยไม่เล่นอะไร
สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Roblox นะฮะ พบกับคุณปันนะครับ หรือตั๊ดศูนย์เจ็ดเจ็ดหกนะครับ นี่ครับผม คุณได้เข้าร่วมประสบการณ์กันแล้วนะฮะ ฉันจะให้คุณเอออะไรเนี่ย ใช้พร้อมบนเพื่อสร้างเงิน เหยียบปุ่มไทคูนเพื่อปลดล็อกนะครับ อ่ะ ตอนนี้คือก็ต้องดูมันสอนไปก่อนนะ แล้วก็ Hot the green ก็คือเหมือนไปกด กดเนาะ อืม กดนะครับ ปุ่มสีเขียวนะฮะ แล้วก็ไอ้นี่คือ ปลดล็อกสิ่งใหม่ อันนี้อะไรไม่รู้นะ ที่ที่ฉันก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะท่านผู้ชม จับจุดเพื่อหารายได้แบบ passive นะครับ แล้วก็อันนี้คือ อ๋อ อ๋อ เกมนี้พี่สินก็เล่นปัน
ใช่ไงพี่สิงห์ก็เล่น
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
แต่อย่างแรกขอไปเปิดก่อนนะฮะท่านผู้ชม ได้เวลาสกัดน้ำมัน ซอยซอยนกคุมหลี นกคุมหลีบินข้ามไปเตย สุมหมูกระเทยปอฮูจักนักร้องยิง
ลง
Love me love me love me ซอยซอยนกคุมหลี เอ้ย หัวมันหันด้วย กรรมของกู กรรมของกู นี่ปลดล็อก เอ็ม สี่ ได้แล้ว แล้วก็กำแพงนะฮะ ห้าร้อย สกัดน้ำมันเพิ่มเติมอยู่ข้างนอก ไม่เอาได้ไหมล่ะตอนเนี้ยนี่คือสกัดน้ำมัน คือเหมือนเขาจะให้เราไปอัปเกรดอะไรภายนอกก่อนใช่ไหม
ใช่
นี่ไง First Boot
เปิดบูธ
รู้ไหม เดี๋ยว ใส่อาวุธไม่เป็นหรอในบอกเคยเล่น
ไม่เคยเล่นแต่
จะจดจำอ้ายแต่สิ่งกีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าโล่
เหยียบยังไงวะ
อันนี้อุปกรณ์การต่อสู้ เอาเครื่องก่อนก็ได้
ห้าร้อย
โล่ฐานจะปกป้องคุณจากผู้เล่นคนอื่น อุ๊ย ขอบพระคุณครับผม
ทำเสร็จยัง
เสร็จแล้ว นี่ไง เอ็ม พี เก้า นะครับ แล้วก็ ยู เอ็ม พี นะฮะ เราต้องไปเก็บเงินต่อแล้วเนี่ย วนไปวนมาอย่างเงี้ยแหละนะฮะ ช่วงแรกๆของเรานะฮะ มันจะมีช่วงที่ได้ลบกันจริงๆไม่ได้พี่จะไปลบของปันสักหน่อย แบบ พี วี พี เลยอะเอาไหม
พี วี พี ไม่ได้หนูเก็บหนูเก็บหนูหยิบปืนไม่ได้เลย
หยิบปืนไม่ได้ โอเค โอเค ยิ่งดีเลยครับผมนะฮะ เราเห็นจุดอ่อนของฝ่ายตรงข้ามแล้วนะฮะ
ก็ดูสิพี่บอล
อะไร
ดูดิ
โอเค เราได้ไปอัปเกรดข้างบนแล้วนะฮะ เส้นทาง เป็นอะไร พี่สินเข้าสิงเหรอ อุ๊ย ปุนปุนพี่
เล่นแล้วแต่
ไม่ค่อยอัปเดตใช่ไหมล่ะ
เล่นแป๊บเดียว
เครื่องสกัดน้ำมัน
รำคาญมันต้องมา
แล้วก่อนนะ เครื่องสกัดน้ำมันทั้งหมดในถาดของคุณถูกซื้อแล้วคุณสามารถเกิดใหม่เพื่อปลดล็อกอะไรเพิ่มเติม อ๋อ คือซื้อหมดแล้วนะ อืม โดรนขนาดเล็กคืออะไรไม่รู้ไม่ทราบไม่รู้
ทีนี้ก็ไม่มีใครเข้าฐานได้แล้ว
อะไร
ไม่มีใคร
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ปักกี้หนึ่งพันแล้วคือ ฮะ ได้เหรอ เอากดไม่โดนด้วย
เปิดหนูเปิดปิดโลได้
กูให้เลือกรถด้วย เอาให้สปาวเลยเหรอ ยังไม่เอาก่อนได้ไหมอะ
ปิด ปิด ปิดโลก่อนตาย
อะไรเป็นไร เดี๋ยวผมว่าสร้างกำแพงก่อน โอ้โห หมดตูด โอ้ประตูเหมือนมันจะไม่แพงนะ นะครับ ไปกันต่อนะ เราจะไปกันต่อนะครับ มีถังน้ำมันตรงนั้นนะครับผม แต่ว่าผมยังไม่เก็บละกัน
เนี่ยเข้าแล้ว
อ๋อ นี่ไง อันนี้ปิดโล่นะ แต่พี่ไม่ปิดหรอก หวัดดีทหาร นายทหารจาก นายเป็นทหารจากที่ไหนแล้วเนี่ย ฮะ นายเป็นทหารจากที่ไหนเหรอ ตอบสิโว้ย ไม่ตอบใช่ไหม ไม่ตอบใช่ไหม
ไม่มีปืน อยู่ไหนวะไม่รู้
กลับไปเลยนะ ก่อนที่จะยิงแก แล้วไม่กลับดีๆอะ
เมื่อกี้ฉันเสนอไฟ เออเมื่อกี้ เมื่อกี้ฉันเสน มาเออในฐานพี่เปิ้ลด้วย
ฮะ
เมื่อกี้ชนเสาไฟหน้าในฐานพี่เปิ้ลด้วย
โอ้ยเรื่องของแกเลย
รอ
แล้วผมไป เอาไอ้เหล็กเพิ่มแล้วก็ไอ้นี่คือกำแพงดูดน้ำมัน พอก่อนไอ้น้ำมันเนี่ย นี่โล่
ตอนนี้มีแสนสองแสน
นะ อะไร
ตอนนี้หนูมีสองแสน
สองแสนเก็บไปเหอะ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการจะเกใส่คุณ ไม่ใช่เลยหรอกจะเกอย่างเดียวเลยกูเนี่ย ประตูสำหรับเจ้าของเท่านั้น คลังแสง นี่สนามยิงปืนนะครับสมมติว่าเอ่อที่ยิงไปคือปันนะครับนี่ครับผม
ได้ยินปืนมา
ฮะ
ยิง
นะครับส่วนตรงหัวเนี่ยนะฮะให้ให้สันนิษฐานว่าเป็น
เฮ้ยเปิ้ลหยิบปืนยังไงอะ
เป็นสินนะฮะ
เดี๋ยวพี่เปิ้ลหยิบปืนยังไง
อย่างแรกเก็บปืนอย่างที่สองก็คือยิงขอบคุณครับ
ไม่พี่เปิ้ลหยิบปืนยังไงหนูหยิบไม่ได้ หยิบปืนยังไงอ่ะ
ไม่รู้จันทบุรี
กดร้านค้าอะไรสด
อ่ะ เอาจริงๆก็รู้นะแต่ขอไม่บอกละกันสำหรับคนที่ถามเยอะถามแยะนะฮะ
บอกเยอะ
อุปกรณ์การต่อสู้อีกแล้วเหรอนี่เหรออุปกรณ์การต่อสู้ นี่เหรออุปกรณ์ ย้ายเป้าหมายอ่ะ ขนาดง่ายกลางยากนะครับมีหยุดมีเริ่มนะ แล้วก็มีปุ่มที่จะย้ายเป้าหมายด้วยนะฮะ ตรงนี้คือขาตั้งอาวุธชึบ เอ็ม สี่สิบ จัดไป เอ็ม สี่สิบ โอ้โห นี่มันปืนสไนที่กากที่สุดของ Free Fire เลยนะเนี่ย เป็นไร
ตาย
ตายแล้วตายแล้วมันอะไร
หยิบปืนแล้วนี่หยิบปืนแล้ว ยิ่งชอบตูอย่าให้
เฮ้ เรียบร้อยทำชั้นสามแล้วนะจ๊ะ แล้วก็บันได แล้วก็ไฟ โอเค หายมืดสักที เดี๋ยวผมทำในอาคารให้เสร็จก่อนเลยดีกว่า ส่วนส่วนฝั่งข้างนอกนะครับปันจะทำอะไรก็เรื่องของมันนะฮะเราจะไม่สนใจเขานะฮะ
เว้ย
ฮะ
เว้ย
อะไร
งั้นหาบ้าน ที่
ต่อไปคือไมโครอูซี่
เรียกมา
นะครับ ก็อูซี่ปกตินะฮะ แล้วก็ต่อไปปืนไรเฟิล เอ็ม เค สิบแปด อุ้ยหิวเลย เอ็ม เค อยากกินพอดี
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อไปก็ขาตั้งอาวุธนะครับ แล้วก็เงินเหลือ หนึ่งพัน ไป ไปกันต่อ นะ
กดกดบาเรียกัน
เป็นอะไรไม่เปิด ไม่เปิดไม่เปิด
มันยิงไม่ได้เห็นไหมเนี่ยมันยิงไม่เข้ามันก็สู้ไม่มันเลย
ฮะ
มันสู้ไม่มัน
ก็ฉันบอกแล้วใช่ไหม ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเพิ่งมา ทำไมแกไม่ฟังฉัน แกต้องตาย กลับบ้านของแกก่อนเดี๋ยวนี้เลย ไม่งั้นฉันจะยิงแก รีบกลับไปเลยนะ กลับแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไปหมดเลยด้วยกัน
เออ ไป เอาไปเลย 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 ปิดประตู ปิดประตู อ้าว เงินไม่พอ ไหวไหมเนี่ย ไหวไหม ไหวไหม
โอ้ย โทษทีฉันเผยไฟฟ้า ไปเลย
เอาไม่กลับเหรอ
สู้ไม่มันเลย
โอ้ยไม่ต้องสู้มันมันลบ บอกเลย มันยังไม่พร้อมไงก็เลยยังไม่อยากสู้
ไม่รู้ตัวเองหนูขับชนก่อน
อะไร
ไม่รู้ตัวเองหนูหนูขับชนก่อน
ปัญหาทำให้ฉันเติบโต อ๋อ อมตะคำ ปฏิบัติการทหารว่ะ เจโด ปฏิบัติการทหาร ทำลาย ยี่สิบห้า ยานพาหนะของศัตรูด้วย อาร์ พี จี ยังไม่มี อาร์ พี จี เลยอะตอนเนี้ย เออ ปันปันปัน ปันปันปันดูฟ้ามีตาไหม ปัน ดูฟ้ามีตาอยู่ไหม ช่วงนี้ช่วงนี้ เออ พี่ยิงปันแบบนี้เลย ถ้าปันมายุ่งกันนะ ก็คือกระสุนปืน โย และถ้ายิงรถตัวเองจะเป็นอะไรไหมเนี่ย
รถรถทหารดิ
อึดอยู่นะ ที่ผมยิงปืนตัวเองไม่ใช่หรอกครับ ยิงรถตัวเองไม่ใช่หรอกฉันจะไม่ใช้แล้ว
พี่บอลเป็นอะไรตัว
เล่น War Simulator เฮ้ย War Tycoon War Tycoon
มีโดนนะ
ถูกจ้า
ต้องเดียวนะ
เล่นกับปัน
ไม่เป็น
มี
ไม่
อะไร
ไม่มีระบบ
ไม่มีก็ดูก็ดู YouTube ของคุณไป ควันเริ่มมาแล้วนะ ไม่รู้ว่าคนอื่นพังรถเหมือนเราไหมเนี่ย แต่ว่าผมพังนะ เดี๋ยวเราห่างนิดนึง เรียบร้อยพังนะครับ แต่ถ้าเราไปอยู่ใกล้รถนะครับ อ้าว ฉะนั้น แล้วปันแล้วเวลาปันแล้วเวลาทหารทหารเขาเข้าฐานเนี่ยเขาจะเข้ายังไงอะถ้าประตูมันปิดอะนะ
สีดำสี
ฮะ
น้ำ
อ๋ออ๋ออ๋อมันอ๋อจะไปหาคุณหลวงใช่ไหม
เป็นอ้นโอ้ใครมาโดนใครมาโดน
บูอาสเกต
บูตโก
ฮะบูสกายชแนล
บูป้อนบูตโก
อ๋อบูสกายบูสกายโอเคโอเค
บูตกอะไรเว้ย
อะไรปันเป็นอะไรก่อน อย่ารีบมานะ กำแพงหอคอยหรือกำแพงซ่าไม่ใช่ และข่าวเย็นประเด็นร้อน
อู้
อะไร
ผมชอบอันนี้มากกว่า
ฮะ อะไรนะ
นะ
แล้วรัฐบาลก็ให้ก็ให้รางวัลสรยุทธ์นะฮะ
เฮ้ยเอาไปดี
เป็นไร
เอาไปดีนะ
เกอะไรขนาดนั้น เอส วี ดี
ทุกคนเปิดเมื่อวานเลยสิ
อะไร
เปิดเมื่อเปิดเมื่อวานเลย
ทำไมทำไมทำไมไม่เปิดไม่เปิด ฉันจะอัพฐานฉันให้เสร็จก่อนทำไมอ่ะ อยากได้ถังน้ำมันแล้วอะ ไป ส่วนรถ Land Rover ก็ดีนะ นี่ไง Land Rover นะครับ เดี๋ยวผมจะ spawn Land Land Rover นะฮะ เวลาขับเขาขับกันอย่างนี้นี่เองเนาะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
ไม่ตายมาวะ โอ้โห ชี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 
เฮ้ยเชียร์อะไรเนี่ยโอ้โหปิดเลยไม่ต้องไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่ง ปันอยู่ปันอยู่ปันอยู่ฐานพี่ใช่ไหมเนี่ยตอนเนี้ย
ไหนวะ ลืมแล้ว
คนแรกที่ขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์ชื่ออะไร
พังไปพังไป
นีลอาร์มสตรอง
นิวแอมสตอร์
ไปยังไงวะเนี่ยตอนนี้โอ้โห ข้างหน้าข้างหน้านี่คือเดือดมาก
สนาม โดเรมอนมีท่อน้ำวางอยู่กี่อัน
มาดิ
เสมอข้าว
อะไรปันจะทำใคร
รถถังไปหายแล้วยิงยิง อาร์ พี จี ไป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 นัดนึงมันมันหนีเลยอะ
รถถังไปหาเศรษฐา
แถบสีบนสุดของลูกกินน้ำคือสีอะไร
ยิง ยิงรถถังมานัดนึง มันหนีเลย
แดง จากตัวเนี่ยแบงค์สิบบาทสีอะไรน้ำตาล เกาหลีใช้สกุลเงินอะไร
ยูโร
พี่พี่พวกฉันจะไปเดอะมอลล์บางกะปิอ่ะพี่ช่วยบอกทางหน่อยได้ปะ
ไปเดอะมอลล์บางกะปิเหรอ
รีบๆอยู่
อ๋อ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 ง่ายๆครับก็แค่ซื้อกะปิให้แม่แค่นั้นเองครับ
หน้าอะไรน้ำใจ เออสงสาร
เฮ้ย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 ทำไรอะทำไรอะโอ้โหไปแล้วไม่อยู่แล้วบู นำกูให้ได้สิ ปันคุ้มกันให้ด้วย เดี๋ยว โอ้ไอปันยิงกู
ตายดิตายดิ ตายดิตายดิ
โทษทีนะฉันจะเออโอ้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้รถคือ แปดสิบเอ็ดนะ สภาพไม่พังแต่ใกล้พัง
พี่ปล้นมุ่งหน้าไม่ถังน้ำมันใช่ไหม
อะไรไม่ได้ไปพี่จะไปเยี่ยมประชาชน สักที่ไหนล่ะ
บ้านคนอื่น
<laughs> เรียบร้อย รถซ่อมแซม
ทุกคนคิดว่า
มีตึกตรงนี้ด้วยตึกตึกตรงนี้เป็นตัวประกอบของเกมใช่ไหม
iPhone สิบห้ามันเสียตังค์มาทั้งปีและ iPhone ที่มันอยากได้ก็ไม่ใช่เครื่องธรรมดาใช่ครับมันอยากได้เครื่องนี้
ใช่ใช่ใช่ที่ตัวประกอบ ค่ะ
iPhone สิบห้า Pro หนึ่ง เทราไบต์ราคา หกหมื่นสามพันเก้าร้อยบาทบอกเลยในช็อปวันแรกคือคนเยอะมากพี่กับตาต้าคือรอกันโคตรนาน
โอ้ นึกว่าจะได้แสดงเป็นประชาชนซะแล้วนะเนี่ย ปันปันปันไม่เอาปัน
นะวันที่รู้ว่าตัวเองจะได้ iPhone เครื่องใหม่นั่นแหละแต่มันดีใจคนเดียวเพราะมันเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้พี่เศร้ามาก ใช่ครับทุกคนคือเครื่องที่พี่จองไว้
เอ้ยเดี๋ยวนะ
พนักงานบอกว่าพี่ไม่สามารถรับเครื่องได้วันนี้แล้วคือปัญหาของพี่คือพี่ลืมจ่ายตังค์แล้ว
สภาพกูเลยอยากจ่าย
สรุปวันนี้ตาต้าได้เครื่องคนเดียวมันเลยบอกคนใช้ iPhone สิบเอ็ด
เหงา
แบบพี่ว่าเดี๋ยวเลี้ยงโมโม่เองวันนี้อร่อยจังตังอยู่ครบเพิ่งเคยเห็นมันเลี้ยงพี่ครั้งแรกนี่แหละยิ้มทั้งวันเลยนะแต่รู้ว่าได้
ได้ปันได้เลย
ระเบิด
เฮ้ยปันทำไมทำงี้อ่ะ
เงินก่อนเอาจริงคือพี่ภูมิใจในตัวตาต้ามากนั่งอยู่คนเดียวเลยกูไม่ได้
ไหน
ไม่น่าผสมแม่งเลย ทุกคนคิดว่าไอ้โบก็คือ
กับฐานเนี่ยฉันจะไปไหนได้อะ ฉันเดินกลับก็ได้โอ้โห ทหารต้องเออ ได้ โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับไปออกเกมแล้วไม่อยู่แล้ว